วันนี้วันจันทร์เจ้าวันจันทร์ บดอื้อจื้อนะครับพอยังฝนจะตก อืมไม่ใช่เหมือนตึงวันเนอะ วันนี้นี่เป็นฟ้าเนอะวันนี้นี่นะ โอ้ ฝนจะตกวะฮะพี่น้อง เนาะ ตะวันก็กำลังจะขึ้นเนอะประเดี๋ยวนี้นะแต่มัน ว่าให้จะควายพวกครับพี่น้อง เพราะอะไรหยังเพราะว่าตังปูนมันมืดตึกมืดตื่นนะครับประเดี๋ยวนี้ แล้วก็หนาวเหี่ยวะโธ่ตะวันก็ประกาศว่าจะมาหิงแดดอุ่นๆสักคำ เป็นว่าอัน ตะวันมามีวันนี้เฮ้ย อาจจะได้ดังไฟหิงละมาเจ้านี่ เอ้า นกก็นกก็ไปเสาะว่าหากินเนาะคนก็ไปเสาะว่าหากินนะประเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวเนี่ยคนนี่ประเดี๋ยวนี้นกไปก่อนคนละฮะ อย่างว่านกนกมันไม่ได้อัน ไปจ่ายกาดเนาะครับเนาะ คนนี้ต้องไปจ่ายกาด โอ้ โหโทษโหโทษโหโทษ อันนี้หูละผมจะปลูกอะไรอย่างผมจะปลูกถั่วดิน นี่นะนี่นะนี่นะ ไอ้ปล่อยว่างไว้ก่อนบ่ฮู้จ้ะ จะคือเจ้าจะก็ว่าจะยังได้บ่ฮู้จ้ะ จะปลูกถั่วดินปุ่น ปุ่น ลองพอเฮาลอง ปืดเอ่อปืดวะ เปิดเออเปิดอีกวะ ปลูกพืชหมุนเวียนพอพ่องนะครับ ว่า จะงามก่อนครับ เข้าได้มีปลาตีภูเขาอ่ะ อันนี้ปกติก็เป็นนาทดลองนะครับ เป็นนาทดลองของผมผมจะสอบทดลองไปเลย ปลูกไปเลยปลูกอะไรอย่างมั่วแต่มันจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับ อืม อากาศ เป็นไงวันนี้ เป็นอย่างไรวันนี้อันนั้นไผ่ ไผ่ไผ่เตียวไปปุ่นไผ่เตียวมาปุ่น พอสักหน่อยเหรอ เข้าครัวบรุ่นบจูน ไปไหนบ่ฮู้ โอ้ ก็ว่าลองพ่อควายควายนะครับควายควายนี่มันจะมีอัน อันนี้ก็หา มันจะมีแดดกว่าวันนี้ มันเริ่มงามมากำน้อยกำน้อยละควายก็เริ่มงามมากำน้อยกำน้อยแล้วครับพี่น้อง สีของ เริ่มงามเหมือนกันเนอะ ฟ้านะครับ พ่อแม่พี่น้องมาเดี๋ยวนี้กินข้าวกับอันอย่างครับยังอย่างกินครับมาเจ้าเนี่ย ผมยังบ่มีอันอย่างกินเตี้ยนะครับ โหเดี๋ยวบ่จะว่าเฮาอู้คนเดียวเหรอกะ โอ้โห ปานไอ้คนรอฮะเนาะมันนั่งอู้คนเดียวเป็นพี่บ้าเหรอกะเนี่ยมันจะอู้คนมันบ่เข้าใจเนาะเพราะว่าเฮาเป็นครีเอเตอร์นะครับเนาะ <laughs> นะครับคลิปนี้ผมก็ขอขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ